สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ได้นำพระสมเด็จ พิมพ์ขาโต๊ะ ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ปีพ.ศ. 2515 เอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับพระองค์นี้จะเป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับซึ่งเป็น หนึ่งในหลายๆพิมพ์นะครับที่หลวงพ่อกวย ทำออกมานะครับ ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับเราจะเห็น คราบฝ้า สีขาว ขึ้นเต็มเนื้อที่เลยนะครับคือจะผุดขึ้นมาจาก เนื้อนะครับ มันจะขึ้นมาเพราะว่าความชื้นนะครับ ก็เป็นเนื้อผงเนี่ยแหละครับ ผุดขึ้นมาแล้วก็เป็นฝ้าเหมือนแป้งนะครับ อยู่บนพื้นผิวขององค์พระ นะครับ ในองค์นี้ถ้าเราสังเกตให้ดีตามฐานนะครับเราจะเห็นการแกะ เส้น ลวดลายนะครับ ของ เส้นสายขององค์พระและก็ฐานผ้าทิพย์นะฮะถ้าเราดูให้ดีเราจะเห็นเส้นสายการแกะนะครับก็ แสดงให้ รู้ว่าพระองค์นี้นะครับ กดจากแม่พิมพ์ นะครับกดเห็นไหมครับตรงแขน เนี่ยเขาจะเป็น เอกลักษณ์ความเป็นธรรมชาติของเขาเลยนะครับ พระแห้งครับ เนี่ยครับตรงฐานจะเป็นเส้นๆเรียวๆกดนะครับ เหมือนเป็นรอยเหมือนกับ คล้ายๆกับมีดคัตเตอร์นะครับกรีดเป็นร่องเส้นนะครับ อันนี้แหละจะเป็นธรรมชาติเลยนะครับ มองดูเป็น ความธรรมชาตินะครับ แล้วก็ พระเนี่ยจะไม่ได้ผ่านการจับนะครับเพราะว่าถ้าพระ องค์นี้จับบ่อยๆนะครับมันจะเป็นสีออก น้ำตาลนะครับช้ำๆเนื้อช้ำๆมันๆนะครับ เกิดการจับบ่อยนะครับแต่อันนี้คือจะไม่ค่อยได้จับเลย นะครับก็เป็นพระ ค่อนข้างที่เก่าเก็บนะครับ ถ้าเป็นพระแนว สมเด็จนะครับ ถ้าเราดูจากพุทธลักษณะนะครับพุทธศิลป์ขององค์พระก็จะ กระเถิบไปทาง วัดระฆังนะครับซึ่งอยู่ในยุคของหลวงปู่นาคนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ พิมพ์พระนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์นี้ถือว่าเป็นงานแกะที่ ค่อนข้างจะมีความละเอียด นะครับ มีความอ่อนช้อยของเส้นสาย นะครับ เนี่ยแหละครับ พระที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้นะฮะเป็นสภาพเดิมๆเลย เนี่ยครับ ความเหี่ยวย่นของผิวองค์พระเราจะได้เห็นเลยนะเห็นไหมครับถ้าเรามองดูพื้นผิวเนี่ยเขาจะมีความเหี่ยวย่น นะครับ เกิดจากการหดตัว นะครับคลายความชื้นแล้วเกิดจากการหดตัวของ พื้นผิวขององค์พระนะครับก็จะมีความเป็นธรรมชาติ นะครับ นี่ถ้าเกิดพระองค์เนี้ยไม่ได้เลี่ยมพลาสติกนะครับใส่กรอบแล้วก็ เราใช้ทุกวันนะครับ เจอความชื้นเจอเหงื่อเจออะไรนะครับก็จะพระเนี่ยจะมีความฉ่ำ นะครับจะมีความฉ่ำออกสีน้ำตาล อ่อนน้ำตาลเข้มเลยนะครับ แต่นี่คือพระไม่ได้ใช้เป็นพระเก็บ นะครับ ฐานขาสิงนี่สวยฮะ แกะออกมาเป็นเหมือนกับขาสิงของโต๊ะหมู่บูชาเลยนะครับ เนี่ยครับ ขนาดก็ ไม่ใหญ่ครับ ไล่ๆกับพระคะแนนใหญ่กว่าพระคะแนนนะครับ ใหญ่กว่าพระคะแนนหน่อย องค์เขาจะไม่เท่ากับพระสมเด็จนะฮะ เขาจะเล็กกว่า คราบสีขาวนะครับเป็นคราบของผงปูนนะ ที่ ระเหยตามน้ำขึ้นมานะครับ มาอยู่บนพื้นผิวขององค์พระเนี่ยจะ ปูพรมเต็มพื้นที่เลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังและก็ด้านข้างครับก็ลองพิจารณาดูครับครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็นนะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่1เลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ2นะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับ3ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10ปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ4ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ5ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ